สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านพบกันอีกครั้งกับผมพี่โบ้ไชยานะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เจาะลึกถึงพระหยกของหลวงพ่อวิริยัง พิมพ์หนึ่ง ซึ่งถูกใช้ชื่อว่าพิมพ์หน้ากาโมหรือว่าพิมพ์กาโมนี่แหละครับก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับว่าพระพิมพ์นี้มีการใช้ชื่อเรียกกันแบบนี้จริงๆมาดูหลักฐานกันครับองค์แรก ดูตรงนี้เลยนะครับพร้อมกล่องหน้ากาโมนิยมหายาก ไปดูองค์ถัดมา องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับพระหยกวงเล็บหน้ากาโม องค์ที่3ยังอยู่ในกล่องอยู่เลยครับแต่ก็ใช้คำว่าพระหยกแกะหลวงพ่อวิริยัง บอกปีพศเรียบร้อยหน้ากาโมพร้อมกล่องเดิมเอาละองค์ที่4แล้วครับเป็นองค์สุดท้าย องค์นี้ก็ยังจัดว่าเป็นหน้ากาโมได้อยู่นะถึงแม้ว่า จะ แตกต่างจาก3องค์แรกก็ตาม หากว่าเราไปค้นหาคำว่ากาโมใน Google แล้วไซต์ก็จะปรากฏหน้าจออย่างในรูปเนี่ยแหละครับท่านผู้ฟัง ผมนี่ไม่ทันธนบัตรกาโมนะสารภาพตามตรงเนื่องจากว่าผมเป็นเด็กต่างจังหวัดในสมัยนั้นเนี่ย ธนบัตรที่เราเล่นกันเนี่ยมักจะเป็นรูปของอุลตร้าแมนหรือว่าไอ้มดแดงครับตัวกาโมนี้ยังไม่มีหรือเอาง่ายๆว่าผมได้รู้จักตัวกาโมก็เพราะว่าทำคลิปนี้เลย พระเอกของเรานี่จะมีลักษณะรูปร่างสูงใหญ่ล่ำสันเหมือนกับอุลตร้าแมนนะครับ ผมละกลัวว่าจะไปผิดลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่นเขาให้แต่ว่าทำไงได้ไม่มีทางเลือกครับ เพราะถ้าไม่เอามาให้ดูก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมรุ่นนี้ถึงเรียกว่าหน้ากาโม นี่แหละครับตัวการ์ตูนกาโมในตำนานเปรียบเทียบกับพระของหลวงพ่อวิริยัง สังเกตที่ใบหน้านะครับ สาเหตุเลยก็คือใบหน้ามีความละม้ายคล้ายตัวการ์ตูนกาโมซึ่งตัวการ์ตูนกาโมก็น่าจะทำมาก่อนพระหยกละครับเพราะว่าพระหยกเนี่ยออกมาประมาณปี 2535 ถึงปี 2536 องค์แรกที่ผมเอามาให้ดูนี่แทบจะเป็นซุปเปอร์กาโมเลยครับเพราะว่าเศียรของท่านนี้แกะออกมาใหญ่มาก องค์นี้กำลังรอปิดอยู่ในเว็บจีนะครับผมก็จะตามไปเคาะด้วย องค์ถัดมาก็ยังมีลักษณะของความเป็นหน้ากาโมอยู่ไม่ว่าจะเป็นจมูกหรือดวงตา นี่แหละครับเห็นไหม เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าพิมพ์หน้ากาโมนี้จะเป็นพระหยกลอยองค์3มิติเท่านั้นนะครับไม่มีในพิมพ์อื่น ผมเองก็อยากจะไล่เลียงทีละองค์เอาแบบไวๆนะครับ ลองดูกันอีกทีหนึ่งอันนี้ด้านหน้าด้านหลังครับ สภาพคากล่องเป็นแบบนี้ครับ องค์ถัดมาเป็นกำมะหยี่สีชมพูด้านหน้า คราวนี้มาดูด้านหลังกันบ้าง แล้วก็ปิดท้ายอยู่ในกล่องเหมือนกัน เราก็ชมกาโม่กันมาหลายองค์แล้วนะครับ เพื่อนๆเกิดความสงสัยไหมว่าแล้วถ้าไม่เป็นกาโม่นี้ หน้าตาของท่านจะเป็นยังไง ผมก็ขอโชว์กาโม่ให้หมดก่อนนะครับ เอาละอีกอึดใจเดียว ด้านล่างครับผม คราวนี้คากล่องเลย สภาพในกล่องสวยเชียวครับ เห็นอย่างนี้นี่กล่องอาจจะดูไม่ชัด แต่ว่าแกะออกมานี่ไม่ต้องห่วงครับ สวยแน่นอน นี่ครับผม เอามาให้ดูจะได้เปรียบเทียบกันได้ แบบนี้จะบอกว่ากาโม่ก็คงไม่ได้ เพราะว่าจมูกของท่านนี้ยังดูสมส่วนอยู่ ดวงตาก็ไม่ได้ดูใหญ่จนเกินไปนักนะครับ ถ้าหากว่าเป็นกาโม่นี่ตาต้องโปน จมูกต้องโต ใบหน้าก็ต้องใหญ่ เห็นไหมครับ ลักษณะเศียรของท่านจะสมส่วน อันนี้ก็คือสภาพในกล่องเลยนะครับ ของพิมพ์ที่ไม่ใช่กาโม่ ผมเองต้องขออนุญาตเพื่อนๆ ทุกคนที่อยู่ในเว็บจีพระนะครับ ในการใช้รูปพระของเพื่อนๆนี้มาทำคลิป ให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านดู ก็ขอมอบเครดิตของภาพพระให้กับทุกท่านด้วย ส่วนตัวพี่โบ้นี้ถามว่ามีพิมพ์กาโม่ไหม ก็ต้องบอกว่ามีอยู่หลายองค์เชียวครับ เพราะว่าเมื่อผมเริ่มเช่าพระครั้งแรกเมื่อ 15 ปีที่แล้ว องค์แรกที่ผมเช่าของหลวงพ่อวิริยัง ก็เป็นพิมพ์หน้ากาโม่นี่แหละครับ ไม่อยากจะบอกเลยจริงๆ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า จะสรรหาความรู้เกี่ยวกับพระหยกมาให้อีก มีทีเด็ดครับผม ไว้ค่อยเจอกันใหม่ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ